โอเคค่ะงั้นวันนี้เราพอกันแค่นี้นะคะนักเรียน ส่วนเรื่องมหาลัยใครที่อยากเข้ามหาลัยไหนก็ขอให้คิดกันดีๆนะคะ
ใหม่ใหม่เองเรียนจบจากที่นี่แล้วเองจะไปเรียนต่อที่ไหนหรอ
ราชภัฏอยุธยาเนี่ยแหละ
แล้วสาขาอะไรอ่ะ
สาขาพัฒนาชุมชน เห็นล่าสุดเขาก็ไปลงพื้นที่ที่เชียงใหม่ด้วยมั้ง แล้วเองอ่ะอยากไปเรียนต่อที่ไหนหรอ
ในใจคิดว่าอยากเรียน บี บี มีอะไรใหม่ๆดีๆอีกเต็มเลย
ราชภัฏของเราก็ดีนะเว้ย เห็นคนจบที่นี่ไกลก็เยอะแยะเหมือนกัน
เองคิดดีแล้วเหรอว่าจะเรียนที่นี่อ่ะ
ใช่
โอเคงั้นไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบายนะใหม่
โอเค
ได้ยินสองคนนั้นคุยกันปะทำไมคนชื่อใหม่ต้องเลือกเรียนราชภัฏด้วยวะเห็นใครๆก็บอกว่าเรียนราชภัฏทุกอย่าง ไม่มีอนาคตกันทั้งแหละเองว่าปะ
เราก็ว่างั้นนะเว้ยได้ยินคนอื่นเขาพูดว่าเรียนที่นี่แล้วจบไปเป็นคนไม่มีประสิทธิภาพอะ เราไปเลือกมหาลัยอื่นกันไหม
เออเอาดิแล้วเย็นเนี้ยเองกินอะไรอ่ะ
ข้าวมันไก่ปะล่ะ
เออไปดิ
มีอยู่เจ้าหนึ่งอร่อยมาก
สวัสดีค่ะไหนลองแนะนำตัวหน่อยสิคะ
ชื่อนางสาวสีตาชัยมงคลค่ะ จบมาจากอยุธยาอนุสรณ์ค่ะ สายวิทย์คณิตค่ะ
อืมแล้วทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้มหาวิทยาลัยนี้
พอดีว่าอยากนำสิ่งที่เรียนมาไปต่อยอดธุรกิจที่บ้านค่ะ
โอเคค่ะหวังว่าเราจะได้เจอกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไหนลองแนะนำตัวให้อาจารย์รู้จักหน่อยสิคะ
หนูชื่อพรนภามาตาเงินนะคะ จบจากโรงเรียนบางแสวิทยา สายวิทย์คณิตค่ะ
โอเคค่ะแล้วทำไมถึงได้เลือกมาเรียนมหาลัยนี้สาขานี้คะ
หนูชอบและหนูอยากเป็นข้าราชการค่ะ
อืม โอเคค่ะงั้นหวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะ
ใหม่ข้าสอบติด บี บี เอ
ข้าดีใจด้วยนะ
เองอะสอบติดอะไรเกษตรหรือธรรมศาสตร์
ข้าติดราชภัฏพระนครศรีอยุธยาเนี่ยแหละ
อ๋อ งั้นข้าดีใจด้วยนะ ข้าคิดว่าเองจะไปเอาที่ดีๆกว่านี้ อ้าวใหม่มาสมัครที่นี่เหมือนกันเหรอ
ใช่
โอเค งั้นไว้เจอกันหลังสัมภาษณ์เสร็จนะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไหนลองแนะนำตัวให้พี่รู้จักสิ
หนูชื่อนางสาวพรภามาตังเลยนะคะ จบจากราชภัฏพระนครศรีอยุธยามา สาขาพัฒนาชุมชนค่ะ
มีประสบการณ์อะไรมาบ้างเหรอ
หนูได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชุมชนค่ะ
อืม พี่คิดว่าราชภัฏอ่ะมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่ขอลองทบทวนอีกทีนะเพราะว่ามีเด็ก สมัครเหมือนกันตำแหน่งนี้เหมือนกัน มา งั้นเดี๋ยวรอทางบริษัทติดต่อกลับไปนะ
แกแกเห็นคนนั้นปะจบมาจากราชภัฏวะ
ไหนไหนสงสัยมีประสบการณ์นิดหน่อยละมั้งคงไม่เหมาะกับบริษัทเราหรอก
จริงใครใครต่อใครก็ว่ากันว่าจบจากราชภัฏมาคงไม่มีประสิทธิภาพกันทั้งนั้นกินเรียนเล่นนอนซะมั้ง
แหมแกก็ตรงเกินรอดูวันประกาศผลเถอะใครจะติด
เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ อืมไหนลองแนะนำตัวให้พี่รู้จักสิ
ชื่อนางสาวสุวิตาชัยมงคลค่ะ
สาขาอะไร
สาขาบริหารธุรกิจค่ะ
มีประสบการณ์อะไรมาบ้าง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อืมพี่ก็เห็นด้วยนะว่า น่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่า แต่ว่าพี่ต้องยื่นเรื่องให้ท่านประธานก่อนถ้ายังไงเดี๋ยวรอทางบริษัทติดต่อกลับไปนะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ
ขออนุญาตค่ะท่านประธาน อันนี้เป็น portfolio ของเด็กที่มาสมัครงานตำแหน่ง ซี เอส อาร์ ค่ะ มีทั้งจบจากราชภัฏแล้วก็
งั้นคุณเลขาเชิญออกไปก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะท่านประธาน
ว่ายังไงคะ
อันนี้เป็นประวัติของเด็กราชภัฏค่ะ มีประสบการณ์แต่หนูคิดว่ามันไม่มีประสิทธิภาพพอสำหรับบริษัทเรา ค่ะไม่มีประสบการณ์เลยแต่คิดว่ามีประสิทธิภาพมากพอ
ทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้นคะ
ก็ เด็กราชภัฏอะค่ะใครๆก็ว่าจบมาไม่มีคุณภาพแน่นอน
คุณเป็นถึง เอช อาร์ ในบริษัทนี้ ทำไมคุณถึงมีความคิดที่เหมารวมแบบนี้คะ ฉันจะบอกอะไรให้นะคะ ฉันนี่แหละก็จบจากราชภัฏมาเหมือนกัน แล้วก็เสียใจด้วยนะคะ คุณก็คงไม่เหมาะกับงานบริษัทนี้เหมือนกันค่ะ ออกไปก่อนได้เลยค่ะ
ท่านประธานคะขออนุญาตค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นเล่มประเมินผลงานของคุณหมวยตลอดระยะเวลาสามเดือนค่ะ
อันนี้คือผลงานของเด็กที่จบ
ใช่ค่ะท่านประธาน
งั้นเดี๋ยวไปเรียกคุณหมวยมาพบท่านประธานนะคะ
ได้ค่ะ คุณหมวยคะท่านประธานเรียกพบค่ะ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นผลงาน ของเด็กที่มันมันได้แค่นี้อะค่ะ
ไหนคะ
อันนี้คิดว่าดีแล้วจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าขืนคุณยังไม่พัฒนาตัวแบบนี้อีกทางบริษัทเราก็คงจะต้องพิจารณาคนใหม่แล้วล่ะค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะเรียบร้อยค่ะ
นี่คือผลงานของคุณใหม่ค่ะท่านประธาน
เชิญนั่งค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือผลงานของคุณใหม่เหรอคะ
ค่ะ
เกินคาดมากเลยนะคะเนี่ย ดีค่ะ พัฒนาตัวเองต่อไปนะคะ เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
การตัดสินคนจากสถานศึกษาเป็นเพียงอคติที่ไม่ยุติธรรม คุณค่าและความสามารถของคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับมหาวิทยาลัยที่จบมา แต่ขึ้นอยู่กับศักยภาพการทำงานของแต่ละบุคคล เด็กมอดังไม่ได้เก่งเสมอไป และเด็กราชภัฏก็ไม่ได้ด้อยกว่าตามที่สังคมมอง ฉะนั้นคนไม่ได้ถูกนิยามด้วยสถาบัน แต่ถูกนิยามด้วยความสามารถตนเอง